Sunfiber เนี่ยเป็นสูตรไฟเบอร์นะครับที่ตอนนี้ทำขึ้นมาใหม่ล่าสุดเป็นงานวิจัย นะครับไฟเบอร์จริงๆแล้วเราใช้ไฟเบอร์ในวงการอาหารเสริมมานานแล้ว แต่เป็นการใช้ไฟเบอร์ที่ไม่สมดุลและไม่ถูกต้อง นะครับเมื่อก่อนเนี่ยตอนผมอายุสิบกว่าเนี่ยมันดังมากเลย psyllium husk เม็ดแมงลักนู่นนี่นั่นใช่ไหมเออแต่พอพอเรามาเรียนจริงๆแล้วร่างกายเราต้องการไฟเบอร์สองจำพวก อันหนึ่งเขาเรียกว่า water soluble อีกอันหนึ่งที่เรียกว่า non water soluble ก็คือ ไฟเบอร์ที่มันละลายไปกับน้ำได้มันเหมือนน้ำเลยแก่อีกอันหนึ่งที่มันไม่ละลายกับน้ำมันยังเป็นกากใยอยู่ สองอันนี้ต้องมีความสมดุลคืออย่างละครึ่งในแต่ละวันที่เรากินผลไม้ผักทั้งหมดเนี่ยจะมีไฟเบอร์ทั้งสองประเภทอยู่ แต่แต่พอเรามาทำเริ่มเรื่องไฟเบอร์ใหม่ๆเมื่อยี่สิบกว่าปีที่แล้วที่มาบูมเรื่องไฟเบอร์เราพูดถึงไฟเบอร์ของไฟเบอร์ที่เราเรียกว่าเห็นกับตาว่ามันเป็นไฟเบอร์ ก็คือไฟเบอร์ที่มันไม่ละลายน้ำมันเป็น มันเป็นก้อนมันเป็นเยลลี่ซึ่งจริงๆแล้วมีการทดลองมาหลังๆวิจัยรู้แล้วว่าอ๋อมันทำให้ลำไส้อุดตันได้ มันทำให้เกิดผลเสียอื่นๆมาได้คราวนี้ นักวิทยาศาสตร์เลยบอกอ๋อการทำที่ดีที่สุดคือการทำไฟเบอร์ทั้งสองอันมารวมกัน และให้มันเกิดการสมดุลขึ้นในระบบการย่อยและลำไส้ขึ้นมาเอง นะครับคราวนี้มาผลดีของทั้งไฟเบอร์ที่มันละลายน้ำได้และไม่ละลายน้ำได้มันมีหลายระบบนะอันดับหนึ่งการไม่อุดตัน นะครับการกินได้อย่างไม่อุดตัน คุณกินไฟเบอร์เยอะแต่อุดตันคุณก็มีปัญหา มิฉะนั้นคุณต้องมีไฟเบอร์ที่มันไปหล่อเลี้ยงที่ไฟเบอร์ที่เอ้ยมันเป็นมันเป็นลักษณะที่เราจับต้องได้ ให้หล่อเลี้ยงมันไม่ไม่ไม่ให้มันไปอุดตันในลำไส้ อันดับสองไฟเบอร์ที่ละลายน้ำได้และไม่ละลายน้ำได้เนี่ยมันจะมีคุณค่าทางด้านโปรไบโอติกและก็พรีไบโอติกที่ต่างกันพวกนี้มันจะเป็นอาหารที่ไปหล่อเลี้ยงแบคทีเรียในลำไส้นะครับในการย่อยอาหารในการทำงานของร่างกายในในการเขาเรียกว่าควบคุมสารเคมีต่างๆรวมทั้งฮอร์โมนในร่างกาย นะการมีไฟเบอร์ทั้งสองประเภทนี้จะทำให้ร่างกายทำงานได้สมบูรณ์แล้วก็เต็มที่มากขึ้น เพราะฉะนั้น Sunfiber เนี่ยก็เป็นเป็นสูตรไฟเบอร์ ที่รับการวิจัยล่าสุดว่ามีปริมาณไฟเบอร์ทั้งสองประเภทอย่างสมดุล และ ทั้งผักและผลไม้ที่เรามาสกัดทำไฟเบอร์ทั้งทั้งหมดทั้งสูตรเนี่ยมันมีผักผลไม้หลายชนิดมาก มันก็จะรู้ว่าผักและผลไม้แต่ละชนิดเนี่ยไฟเบอร์ของมัน มีโมเลกุลมี chain มีลูกโซ่ ของโมเลกุลเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับเป็นการผสมผสานเหมือนกันทำอาหารออกมาให้อร่อยที่สุด ให้คุณค่ามากที่สุดอันนี้ก็เป็นสูตรอาหารที่ตอนนี้เป็นไฟเบอร์ที่ได้รับความนิยมที่สุดในวงการแพทย์เพราะเป็นสูตรไฟเบอร์ที่สมดุลที่สุดและก็เหมาะกับสภาวะของลำไส้มนุษย์มากที่สุด